โรงเรียนบ้านคำเตยราษฎร์ร่วมจิต ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคำเตยราษฎร์ร่วมจิต ก่อตั้งเมื่อปี 2481 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านคำเตย หมู่ที่ 5 ตำบลคำเตย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 169 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการรักชาติคนยัง ทั้งนี้การบริหารจัดการโรงเรียนบ้านคำเตยราษฎร์ร่วมจิต อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันคือ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำความรู้ มีระเบียบวินัย อยู่อย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดมั่นตามหลักประชาธิปไตย โรงเรียนแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 4 กลุ่มการบริหารงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป โดยในปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา โดยสรุปได้ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และพัฒนาความสามารถในการอ่าน การคิด การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยจัดหาสื่อที่กระตุ้นและส่งเสริมกิจกรรมการฝึกทักษะการอ่าน เช่น ห้องสมุด ห้องสืบค้นข้อมูล การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ผ่านสื่อการเรียนการสอนที่ครูจัดทำ ตัวอย่างเช่น ใบงานคำพื้นฐาน และสื่ออื่นๆ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านคล่อง เขียนคล่อง ให้กับผู้เรียน การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฝึกให้ผู้เรียนได้มีกระบวนการคิดผ่านการทำกิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในระดับเครือข่าย ระดับอำเภอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะในด้านการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลจากการดำเนินงานผ่านกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา และเพื่อใช้ความรู้ในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารจัดการ จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ระบุไว้ว่า ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำความรู้ มีระเบียบวินัย อยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดมั่นตามหลักประชาธิปไตย เป็นวิสัยทัศน์ที่ได้จากการร่วมคิดวิเคราะห์ ร่วมกันของคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อตั้งเป็นเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ให้มีคุณภาพผ่านการบริหารงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้คำเตยโมเดลในการขับเคลื่อน มีวงจรเดมมิง วงจรคุณภาพในการควบคุม ตรวจสอบ และพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ได้กำหนดไว้ โดยทุกฝ่ายได้ร่วมกันประชุมวางแผนการดำเนินการ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนในการพัฒนาบุคลากร ให้มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความชำนาญการและเชี่ยวชาญในวิชาชีพ การอบรมทั้งในระบบออนไซต์และออนไลน์ กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นอกจากการพัฒนาทางด้านบุคลากรแล้ว โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ทางกายภาพและสังคม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม และปลอดภัย น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน เรียนดีอย่างมีความสุข ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียน คอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องดิจิทัลชุมชน 3. ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง โดยเริ่มตั้งแต่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การวิเคราะห์หลักสูตร ตลอดจนการวางแผนในการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสม ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งหลักสูตรและกิจกรรมเสริมหลักสูตร มีการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม และนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านสื่อ และเทคโนโลยีที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียน และห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูได้สร้างเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง รวมไปถึงมีการวิเคราะห์แบบทดสอบ เพื่อหาคุณภาพของแบบทดสอบ การวิจัยในชั้นเรียน การวางแผนในการแก้ปัญหาของผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ดำเนินการระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านคำเตยราษฎร์ร่วมจิตดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่ได้วางแผนไว้ และดำเนินการอย่างเป็นระบบด้วยคำเตยโมเดล โดยมีวงจรเดมมิ่ง วงจรคุณภาพ ตรวจสอบปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ ที่มุ่งหวังพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข